สวัสดีครับชาว Socialcam นะครับนี่นะครับจะมาทำข้าวผัดทะเลนะครับ ก็มีข้าว แล้วก็ขะแหนงผักขะแหนงนะครับแล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็กระเทียมสับละเอียดนะครับแล้วก็หอมใหญ่ซอย แล้วก็กุ้งปลาหมึกแล้วก็ไข่ แล้วก็นี่นะครับมีน้ำมันหอยแล้วก็ซอสพริกน้ำปลาแล้วก็ซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำตาลนะครับ นะครับก็อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่แล้วก็ก็ผัดผัดนะครับแล้วก็ ใส่กระเทียมนะครับที่ซอยไว้ก็ใส่ ก็ผัดผัดให้เข้ากัน นะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่แล้วก็เราก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันสุกๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ค่อยผัด รวมกันเลยนะครับกับกับแล้วแต่คนนะครับว่าจะใส่ไข่ก่อนหรือใส่ ผักก่อนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วก็ก่อนที่จะใส่ข้าวก็ปรุงให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ใส่ข้าว ไปเลยแล้วก็ผัดผัดนะครับแล้วก็พอข้าวเข้ากันแล้วแล้วก็ใส่ ผัก เลยนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วครับแค่นี้เองนะครับ ข้าวผัดทะเลง่ายๆนิดเดียวครับ by บังริสนะครับโอเคขอไปรับประทานก่อนนะครับบ๊ายบาย